นี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนในโลกออนไลน์นะติดปัญหานี้กันหมดเลย ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครจะเล่าให้ใครฟัง จะเล่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยนะครับให้ใครฟัง แล้วเรื่องที่เราเล่าเนี่ยนะครับก็จะต้องเกี่ยวข้องกับตัวเขาด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราไปทำเนี่ยดึงดูดคนที่มีความสนใจแบบเดียวกัน มาเจอกันมาคุยกัน ถ้าเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะสนใจ ของตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้คอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยก็คือตัวผมเองในอดีตพนักงานประจำเงินไม่พอใช้ต้องการหารายได้เสริม ต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องการเจอผู้คนต้องการทำงานออนไลน์อยู่คนเดียว นี่ก็คือสิ่งที่ผมกำลังคุยกับคนที่อยู่หน้าจอผมอยู่ตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆอารมณ์เหมือนผมนะครับก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าเป็นเหมือนกันเลยนะครับไม่ชอบเจอคนอยากจะมีเงินออนไลน์เข้ามานะครับสบายๆไม่ต้องไปออกไปทำงานให้เหนื่อยจริงๆแล้วทำงานออนไลน์มันก็เหนื่อยนะใช้สมองมากกว่าเรียกได้ว่ามันก็มีมุมมองของความเหนื่อยแตกต่างกันนะครับให้เพื่อนๆลองนึกแบบนี้ครับเวลาถ้าเราต้องการไปล่อสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งสมมติว่าเราต้องการให้ลิงมันเข้ามาหาเราเนาะจริงๆแล้วลิงมันน่าจะโดดมาหาเราเลยแหละแต่ว่าถ้าเราแบบอยากจะล่อให้มันเข้ามาหาเราเนาะเราจะล่อด้วยอะไรเราจะนึกถึงอะไรกล้วยนะครับสมมติว่าเราจะไปให้นกโฉบลงมากินอาหารในมือเราเราควรจะเอาอะไรใส่ไว้ในมือเราครับก็เหมือนกันครับเรากำลังจะไปดึงดูดใครมาครับเราจะดึงดูดคนที่ต้องการหารายได้เสริมเนี่ยเราจะดึงดูดด้วยการที่เราจะโชว์ยอดโชว์ผลลัพธ์ถูกไหมครับเราจะไปดึงดูดคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะครับเราก็ดึงดูดด้วยการที่เราโชว์ว่าเราเคยมีปัญหาก่อนแล้วก็โชว์ผลลัพธ์อยู่ตอนนี้ถูกไหมครับนี่คือการคิดถึงกลุ่มเป้าหมายเอาให้ชัดๆนะครับถ้าชัดเนี่ยมันจะง่ายมากทำไมถึงต้องเน้นย้ำเรื่องนี้นั่นก็เพราะว่าถ้าเราเข้าใจนะครับปัญหาของคนดูของเรานะครับเราจะรู้ว่าเราจะสื่อสารกับเขายังไงเราก็เอาสิ่งที่เขามีปัญหานี่แหละครับมาคุยกับเขามาช่วยเหลือเขาในโลกยุคปัจจุบันแล้วก็ถัดไปเนี่ยผมคิดว่าการตลาดเนี่ยมันก็คือนะครับการเอาความจริงใจเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยไปช่วยเหลือเขาใครช่วยเหลือคนได้มากที่สุดผมว่าคนนั้นเนี่ยก็จะได้ลูกค้านะครับเข้ามาเป็นคนที่เหนียวแน่นกับเราซื้อของเราซ้ำไปซ้ำมาเพราะว่าเราต้องการให้เขาพ้นจากปัญหาที่เขามีนั่นเองนะครับการขายมันก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือคนนั่นเองนะครับแต่สำคัญคือเราต้องมีสินค้าที่ดีด้วยนะครับ